รอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน มาตอนนี้ก็อากาศเย็นแดดลมลมตกเนาะค่ะยามมื้อแลง หมอแปลงผักนี่แหละค่ะ <laughs> มาถอนหญ้าผักไร่สด พูดคุยกับเพื่อนๆเนาะค่ะผู้ใดเข้ามากะ มาพูดคุยทักทายกับแม่เพ็ญได้เด้อค่ะ ทำเกษตรอยู่กับในสวนเกษตรนี่แหละค่ะ เกษตรอินทรีย์ทำโดยใจทำโดยใจรัก นะคะมื้อนี้พรวนดินทั้งวันค่ะมื้อนี้ พรวนดินให้คือไอ้กระเทียมนะคะพรวนดินให้กระเทียม เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งามอยู่เด้ แม่เพ็ญว่าเขางามให้อยู่ งามอยู่ค่ะ ก็ได้ ยี่สิบสามมือ จากที่มือปลูกมาเนาะค่ะเนาะยี่สิบสามวัน ถือว่างามอยู่ค่ะ ปลูกครั้งแรกรอบแรกปีนี้ได้นานเดียวนี่แหละว่าท่านได้ปลูกอีก อยากเกี่ยวเขาตากเขาเนาะค่ะเนาะ คนเฮ็ดเกษตรผสมประสานหลายอย่างหลายแนวก็เฮ็ดหน้าแน่ปลูกผักแน่ ผักนี่เฮาก็สิเน้น เอ่อปลูกหลังหน้านี่แหละค่ะหลังฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะค่ะปลายฝนต้นหนาวเนาะ ก็ บ้านแม่เพ็ญก็กำลังเริ่มหนาวมากนะคะ กำลังเริ่มหนาวมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็บางต้นเดือนก็ยังมีฝนเนาะค่ะฝนพายุเข้าน้ำกระท่วมหน้าพุ่นละ ตอนนี้ปกติแล้ว <coughs> อากาศ <coughs> อากาศอากาศเริ่มหนาว แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าหนาวแห้งเด้อค่ะบ้านแม่เพ็ญก็ หนาวพอดีบ่บ่ถึงขั้นหนาวแห้งเนาะค่ะเนาะ หนาวพอดีพองาม ก็เลยมา เอ่อ พรวนดินให้เขาแล้วก็สิให้คุณพ่อเอาปุ๋ยมาใส่มื้อแลงนี่แหละ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยปุ๋ยกับปุ๋ยอินทรีย์ในฟาร์มของแม่เพ็ญทำเองเด้อค่ะ ถอนหญ้าออกแล้วก็พรวนดิน มื้อเช้าก็ได้คางฟังพุ่น อ่ารอบแรงบายมาเย็นเย็นแรงแรงมาแม่เพ็ญก็มาฟังนี่รอบรอบเช้าอันเที่ยงอยู่ฟังพุ่น นะคะ ปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งหนึ่งพฤศจิกา ค่ะ หนึ่งพฤศจิกามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสามแล้วเนาะ ก็ถือว่าได้ยี่สิบสามมื้อยี่สิบสองมื้อ มื้อปลูกเฮาก็ปลูกจนว่าค่ำแล้วก็บ่ถือว่านับเอาดอกนะคะ ไปนับเอามื้อที่สองพุ่นละ ปลูกแล้วแลงๆค่ำๆเฮาก็ให้น้ำรดน้ำ ปลูกจากเมล็ดกระเทียมของแม่เพ็ญเองนะคะ ที่เฮาปลูก สะสมเก็บไว้เก็บพันธุ์เก็บแนวไว้เป็นส่วนตัวเนาะค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกิน เก็บพันธุ์ไว้เองปลูกเองยุ่งสิล่ะค่ะเพราะเฮาบ่ได้ซื้อเขา เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ เพื่อหยังเพื่อให้เจ้าของได้กินอาหารที่ปลอดภัย แม่เพ็ญก็บ่ค่อยแข็งแรง ก็ต้องกินอาหารที่ดีที่สุดที่บ่ได้ปนเปื้อนสารเคมีเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเฮ็ดเองแต่ว่าซั่นเฮาก็บ่บ่มั่นใจว่าผู้ใดสิมาเฮ็ดอาหารอ่า อินทรีย์ให้เฮาได้ซื้อกินนะคะเฮาก็ต้อง อันเฮ็ดเองปลูกเอง อีกอย่างเฮาก็เป็นอาชีพเกษตรกรอยู่แล้วเนาะค่ะ เป็นอาชีพของเฮาอยู่แล้ว เกษตรกรหน้าที่ของเฮาก็คือปลูกอยู่ปลูกกิน เหลือกินได้กินบ่ทันบ่เบิดจั่งซี้เฮาก็ขายได้นะคะ ขายได้สร้างรายได้ให้เจ้าของนำ ได้กินพร้อมจั่งซี้เนาะค่ะมันก็เฮ็ดให้เฮา เอ่อ มีกำลังใจแน่เวลาขายได้ก็เห็นเงินแน่ก็ มีแรงสู้นะคะมีแรงสู้ต่อไป ก็มา หลังจากหน้ามา มื้อนี้คุณพ่อก็ยังเอาเขาขึ้นขึ้นเล้าอยู่ค่ะบ้านแม่เพ็ญว่าเอาเขาขึ้นเล้า ขึ้นยุ้งขึ้นช้างนั่นแหละค่ะ มื้อนี้ก็ เบิดเบิดแล้วเบิดเขาแล้วก็ รอปีหน้าพุ่นละบัดนี้ ปีหน้าจังว่ากันใหม่ รอบหลังนี่ก็ได้บ่หลายได้ข้าวเม็ดน้อยเป็นข้าวเป็นข้าวหนักเนาะค่ะ เป็นข้าวหนักของแม่เพ็ญ กินแล้วมันบ่เมื่อย ข้าวเม็ดน้อยนี่กินได้ กินได้หลายกินได้อิ่มปานใดก็บ่เมื่อย เป็นข้าวน้ำตาลต่ำ จ้ะเฮาเฮ็ดอินทรีย์มันก็มีความภูมิคุ้มคุ้มกันอีกอย่าง ดีไปอีกอย่าง สบายใจต่อตัวเฮา เอาหุ่นออกนี่ก็ ใส่ปุ๋ยให้อีกรอบนี่ก็ สิสะสมอาหารแล้วก็สิใหญ่ต้นใหญ่ละบัดนี้ต้นก็สิงาม นี่ก็ได้ยี่สิบสามมื้อยี่สิบสองมื้อ ขอบคุณทุกการแวะเข้ามาชมเด้อค่ะ เฮ็ดเกษตร เกษตรธรรมชาติ เกษตรพึ่งพาตัวเอง เกษตรบ่ได้ เอ่อ ใส่สารเคมีนะคะ เราต้องใส่ใจ หญ้าเกิดมาเราก็มา มาถอนหญ้านะคะ มาถอนหญ้าออก ถอนหญ้า ต้นหญ้าก็น้อยๆ ค่อยเฮ็ดไปเนาะค่ะ ค่อยทำไป ยับมาเรื่อย เฮาเลือกบ่ได้ดอกชีวิตเฮา เฮ็ดเกษตร เฮ็ดไปก็เจ้าของได้กิน ได้อยู่ได้กินนำพืชนำผักนี่ก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ ยับ ยับใหญ่เลย <laughs> เสียงมันบ่ได้ เสียงมันอัน ไผน้อ สวัสดีค่ะ แม่ แม่บ้าน แคนาดา แม่บ้านแคนาดา สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แม่เพ็ญคนเฮ็ดเกษตรค่ะ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์ก็อยู่แต่ในฟาร์มนี่แหละค่ะ อยู่แต่ในฟาร์ม คือเอาหุ่นแหน่ เอาหุ่นผักโยงผักถอนหญ้าผักอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เพื่อนได้เขามาเห็นแม่เพ็ญกับเขามา พูดคุยได้เด้อค่ะ พูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ทำเกษตรอินทรีย์ ดูแลใส่ใจ ให้ความใกล้ชิดเขาตลอดเวลาค่ะ ทั้งถอนหญ้า ถอนหญ้า ถอนหยังออก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ ไผเวียนแวะเวียนเข้ามาค่ะมา คุยกับแม่เพ็ญได้นะคะ ยามพ้อมดก็คือเห็นยาอันน้ำมัก ยามบ่ยามมาก็คิดบ่พ้อว่าสิให้น้ำมักมานำ เอาน้ำมักมาเทใส่ขวยมด ขอบคุณสองล้านดวงตาเนาะค่ะ เบี้ยหญ้าก็สิเป็นเบี้ยหญ้าน้อยๆเด้อค่ะ เบี้ยหญ้าน้อยๆ เราก็สิมาถอนเขาออกก่อนเขาใหญ่ เขาจะแย่งอาหารผักพืชของเฮาพืชผักของเฮาเนาะ อากาศหนาวผักทุกตัวก็จะชอบเนาะค่ะ ชอบอากาศหนาว เขาก็จะใหญ่ แว่นก็บ่ได้เอามา อือหือ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเพิ่นว่าแม่เพ็ญอ่านบ่เป็นดอกเด้อค่ะ ภาษาอังกฤษนั่น ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยนะคะ แม่เพ็ญสวนฟาร์มเกษตรอินทรีย์เนาะค่ะก็ อยู่แต่ในฟาร์มนะคะมื้อนี้มาถอนหญ้าผัก มาเอาหุ่นหุ่นกระเทียมเนาะค่ะ กระเทียมบ้านกระเทียมไทยเฮานี่ล่ะ แม่เพ็ญจะเว้าภาคอีสานนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญเป็นคนบุรีรัมย์คนอีสานเนาะค่ะ เว้าไทยก็สิเว้าบ่ ชัดบ่คล่องก็สิตกลาว ก็เลยเว้าภาษาลาวภาษาภาคอีสานนั่นล่ะค่ะภาษาอีสานบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายที่เขามาให้กำลังใจทักทายแม่เพ็ญค่ะ ขอบคุณนะคะ ใกล้สิซอดหนาแล้วเหลือบ่หลาย ยับมาเรื่อยๆ ขอบคุณที่แวะเข้ามาบักซองเบิงเด้อค่ะ คนทำเกษตร พอเรื่องสิได้ออกมาง่ายบ่ไปสีเขาวุ่นๆอยู่ คือสิเก็บเขาแล้วล่ะล่ะคือ เขายี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกกระสอบ แถวเดียวกระจบ ยับอีกสองเทียนาจะสอดสองถึงสามครั้ง สวัสดีค่ะ โอ้ย ผู้ใดมานอนนี่แม่เพ็ญคือบ่เห็นหงแต่น้อนี่น้อ ว่าจังใดเนาะค่ะ กดไลค์แล้วครับ โดนมาแล้วครับ ยาย อะไรน้อนี่เนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่เขามาซองซองห้องแม่เพ็ญเด้อ มาถอนหญ้าผัก แล้วก็โยงพรวนดินให้เขาพร้อม ขอบคุณที่เขามารับชมเด้อค่ะ ขอบคุณที่เขามา ส่องห้องเกษตรแม่เพ็ญเนาะค่ะ อยู่ในฟาร์มนี่แหละค่ะ ดูแลต้นผัก เอาหญ้าออก พรวนดิน แปลงผักอินทรีย์ของแม่เพ็ญเนาะค่ะ ดูแลใส่ใจอย่างใกล้ชิด ใกล้ชิดเขาอยู่ตลอดเวลา แม่บ้านแคนาดา ว่าทำไม อันนี้ก็บ่ฮู้เด้อค่ะแล้วแต่สุดแท้แต่เพิ่นเด้อเฮ็ดจั่งใดล่ะเพิ่นเว้ามาเนาะ เฮาก็ห้ามเพิ่นบ่ฟัง เดี๋ยวก็ลงไลฟ์แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวก็ลงไลฟ์แล้ว ก็ ดีดออกให้แหน่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ดีดออกให้แหน่ก็ได้ ได้บ่คะ แต่เขาก็น่าจะไปแล้วล่ะมั้ง เพราะว่า เฮา เพิ่นก็เว้าบ่สุภาพพอดีแม่เพ็ญก็อยู่ อยู่เครื่องเดียวเนาะค่ะมันบ่มีแนวอัน ตอบโต้ นำออกแล้วล่ะแต่งเป็นจั่งใดก็เป็นไป เสียงอะไรนะ เสียงหยังก็บ่รู้ <laughs> อ๋อแม่นบ่คะ สร้างเพิ่นเถอะเนาะค่ะ แล้วแต่ แล้วแต่เพิ่นเนาะ ก็ แม่นบ่ก็ซ้อนแล้วเดะล่ะ มันมีเครื่องเดียวแหม มันมีอยู่เครื่องเดียว โอ้ยหัวเข่าก็เค็งๆมางอไว้แหน่ ลุกดุ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามา รับชมห้องเกษตรน้อยๆของแม่เพ็ญเนาะค่ะ ห้องเกษตรเล็กๆของเฮาก็อยู่ไปตามประสาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มี ช่องใหญ่ อันคือเพิ่นดอก เฮ็ดไปตามประสาที่ชีวิตวิถีเกษตรเกษตรธรรมชาติบ้านนอก แต่แม่เพ็ญเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ เพื่อที่จะให้เจ้าของได้บริโภค อาหารที่ปลอดภัยจากสารเคมี ก็เฮ็ดไปเท่าที่เฮาเฮ็ดได้เนาะค่ะบ่ไปรังแกไผบ่ไปเบียดเบียนไผบ่ไปก้าวร้าวผู้ใด เฮาก็เฮ็ดไปตามประสานะคะ เฮาก็บ่ไปก้าวร้าวไผบ่ไปว่าให้ผู้ใดเนาะค่ะเนาะ แม่เพ็ญก็อยู่ แบบวิถีชีวิตบ้านๆเนาะค่ะ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกแรงใจแม่เพ็ญก็จะขออนุญาตเนาะค่ะลงไลฟ์ แค่นี้ล่ะเพราะว่าดียี่สิบนาทียี่สิบสองนาที จังพอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะรอบนี้ก็ จะเอาซ้ำนี้ก่อน <laughs> ทำงานต่อออกไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ